สวัสดีทุกท่านนะฮะ โอ้สุดยอดเลยเด็กๆมาช่วยกันด้วยเอ้าทุกท่านเราจะย้ายอิฐสักหน่อยนะฮะเพราะว่า
ย้ายด่วนเลย
เอาทีละก้อนก็ได้ลูก
มาช่วยด้วย
ผมเห็นเหมือนมีถุงมืออยู่นะ
300 ก้อนเลยนะอิฐ
ฮะ ไม่เป็นไร
300ได้ไหม
หมาก็อยากช่วยเหรอ
หมาไม่เกี่ยวไป
หลายคน
ล่าสุดพี่บ่าวก็ทะเลาะกับหมา
โอ้ไหวไหมลูก
หมาไม่เกี่ยวไป
ทีละหนึ่งนะลูกนะ
โดนเลยโดนมาโดนตีนนะ เดี๋ยวผมโปรตีนโน่นโป๊ะ
หนูถ้าไม่ไหวก็ทีละหนึ่งนะลูก
ดูลุงตั้นทำให้ดูนี่
น้าก็พอ
น้าเหรอโอเคน้าก็น้า
ระวังเด้อระวังล่วง
เรียกลุง
อย่าเรียกลุงได้ไหม
ลืมชื่อน้องตลอดเลย มือข้างนี้มันเป็นแผลอยู่
มาพอมาเลยเอ้า
จับใส่หลังมาเลย
เหมือนอิฐบล็อกมันจะตรงขึ้นนะรอบนี้
ตรงดีอยู่
โอ้หาว่าไปนะ
ลาสุดได้กินหิวข้าวแล้ว
น้องแหงมันติดกัน
เตรียมไปเช้าเลยนี่
ดีดีดีลูก
อันที่ไม่ติดนะเดี๋ยวนะ
ให้ลุงให้ลุงตามไปลุงไป
นา
นาเออนาแล้วนะ
นาพี่พอพี่
ลุงเอก
โอ้แต่ละคนช่วยกัน คนละมือคนละไม้
ข้าวกันหิวข้าวมากเลย
ดีมากลูก
หน้าแดงแรงไม่ออก
โอ้ยกีฬาลุงลุงเลย กีฬาลุงเลย
หน้าแดงแรงไม่ออกว่ะ
โอ้ลบลูก
โอ้คือคักคือคืน
อย่ากีฬาลุงเลยหลานเอ้ย
ลุงเท้าแล้ว
ลุงเท้าแล้วลุงเท้าแล้ว
ไม่น่าจะใช่ลุงนะน่าจะเป็นปู่นะรุ่นเนี้ย
โอ้ใส่เลย
เพราะว่าอายุเนี่ยเยอะกว่าแม่เขาอีก
เออโอ้ ใส่แล้ว ลุงพอแล้วมั้ง ลุงพอแล้ว
พี่ก็ได้ผมไม่ถือสาหรอกผมไม่ค่อยนับ
แค่เห็นลุงก็เจ็บใจพอแล้วพอตายแล้ว
มาเด้อมาเด้อกินข้าว
เพราะว่าน่าจะเป็นตา น่าจะเป็นคุณตา
ข้าวจนสั่นแล้ว
ไม่ใช่สั่นเพราะหิวข้าวเราสั่นเพราะกินกาแฟแหละ กาแฟ5-6 ซองแล้ว
จริงเหรออาจารย์
เจ้าสั่นนะสั่นเพราะกาแฟ
โอ้ยหลายคนช่วยกันก็เร็วดีนะ
เออนี่มาร่วมมือกัน
คนคนเดียวนี่ตะเหลือกเลยนี่
เอ้ยอย่า
มา
แม่ก็หัวแม่ แม่ก็เป็น
กินกาแฟเยอะ
เอ้ยอย่าไปเจ้า แรงดีมากเลย
ใช้เสียงช่วย
เสียงผู โชว์หน้ากล้องเหรอ
ระวังตกใส่ขานะลูก
ไม่ตอนนี้ผมเริ่มรำคาญแล้ว
ทำการเสียงใช่ไหม
เริ่มรำคาญเสียงแล้วบอก
ไม่อยากจะพูดแล้วผมเริ่มแล้วตอนนี้
เสียง
มันจะใช้แรงอะไรขนาดนั้นมันนะ
มึง
เขาจะตกใจ
หน้าแดงแรงไม่ออกเลย ลูกพี่
ความมู่หรือเห็ดยังกัน
จังเฮือเนี่ยแรงดีเนาะ
อาจารย์ตัวนี้ อาจารย์ที่ลูกทาน
ผมเริ่มคิดเหมือนคนแล้ว
นี่นะดูนะนี่นะ
อาจารย์ที่ลงกระมาดิ
เพื่อ
เฮ้ย เสียงคือช่วยได้
โอ้เสียงดังไว้ก่อน
เริ่มตกใจแล้ว
อ่า
ว่าหันมองเลย
นี่ที่
โอ้น้องฟ้าใสเก่งจังเลย
ใช่เหรอแม่ไม่ใช่เหรอ
ไม่หนู
นี่ผมฟ้าเหลืองหมดแล้ว
เอาไว้
ภาษาเก่งบ่ทางฝุ่นตัวเหลือง โอ้
อะไร ออกกำลังกายบ่
ไอ้มาเฮา
มาเอาเลย
เดี๋ยวมาครบขาคนที่
ได้ยินเสียงพี่บ่าวมาเอาเลย
โอเคครับ
เฮ้ยคนสุดท้าย
โอ้สุดท้าย โอ้ ยอด
โอ้โหแฟนสวย
สำเร็จ ขอบคุณคุณแม่ลูกเด็กๆด้วยครับขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ โอ้แป๊บเดียวเลยอ่ะ ใช่ โอ้ เอากลับมาใหม่ให้ถึง10แล้ว
ตอนเขาขนลงเขานานกว่านี้นะ
เฮ้ยเขาขน2คน เราดูดิเราต้องเป็น10เลย
เอ้ยเอาโทรศั
ในที่สุดนะทุกท่านภารกิจของเรา
อ่ะ สำเร็จย้าย
นี่คือสามัคคีคือพังเฮ้ยคือ
นะเพราะว่าทางนี้เห็นบอกว่า
พลัง
ทางเจ้าของที่เนี่ยเขาจะทำ ถนนแล้วเข้าไปถมให้รถเข้าไปถมดินข้างในนะฮะทุกท่าน เราก็เลยต้องย้ายออกจากจุดนี้เนาะ โอ้สำเร็จนะฮะ
ภายในพริบตา
แป๊บเดียวพริบตาเดียว
ทำไมสวยจังเลยบ้านหลังนี้
คลิปนี้ สุดยอดนะฮะสวัสดีครับ
ใช่